สวัสดีทุกๆคน พวกเราทั้งเจ็ดคน เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เข้ามหาวิทยาลัย สนิทกันมากมาก แม้นิสัยจะต่างกันไปหน่อยเหอะ แต่พวกเราก็เข้ากันได้ดี และนี่ก็คือเพื่อนๆในกลุ่มของเรา แก้ว นักร้องเสียงใส เป็นคนที่ร้องเพลงเก่ง ชอบไปประกวดตามเวทีต่างๆ
เอ๊ะ วันนี้ทำไมชมพู่ไม่เห็นมาเรียนเลยอะ
นั่นน่ะดิหายหัวไปไหนเนี่ย
ก็เห็นไปกับเกดอะ
ข้าวฟ่าง เสียงหวาน น่ารัก มีนิสัยเหมือนเด็กๆ
เกดคนที่แลกเบอร์กับชมพู่วันนั้นปะ
พีม เสียงดังโวยวาย แต่ก็รัก รักเพื่อนไม่แพ้ใคร
แหละคนนั้นแหละ
อยากรู้จังว่าชมพู่สวยตรงไหนทำไมแกต้องสนใจด้วย
เอาน่าคนเรามันสวยคนละแบบแต่ก็สวยแต่อาจจะไม่ใช่สเปคของแกก็ได้
ไม่มีชมพู่คงดีกว่านี้สินะ
ส่วนสองคนเนี้ย เป็นเพื่อนรักกันมาตั้งแต่เด็กๆ สนิทกันมากมาก ใส่ใจดูแลกันสุดๆ พีท ปากไว พูดไม่ค่อยคิด ส่วนคิวเงียบๆตามใจเพื่อน แต่ถ้าหากเป็นเรื่องของพีทแล้วก็แคร์กันสุดๆ ส่วนตัวฉันก็คงไม่ต้องบอก ไม่ค่อยมีบทบาทในกลุ่ม เรียบร้อย พูดไม่ค่อยจะทันใคร และชมพู่ เพื่อนในกลุ่มคนสุดท้าย สาวสวยมั่นใจ ตอนนี้กำลังคุยกับเกตอยู่ เกต นายคนนี้นี่แหละที่พูดถึง เดือนคณะบริหาร หนุ่มหล่อ น่ารัก แต่ก็เจ้าชู้อยู่เหมือนกัน
มาแล้วมาแล้ว เอ้า เข้ามาข้างในก่อนสิ เดี๋ยวนั่งรอตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราไปเอาน้ำมาให้
มึงอะ
มาเร็วตามมา ช้าจัง มีไร
อะไร
อะไร
เป็นไรปะเนี่ยมึงอะ เดี๋ยวนี้ดูหน้าซีดๆไปนะมึง
ใช่ เห็นตั้งหลายวันละ หน้าซีดเชียว
ไม่รู้เหมือนกันนะ ช่วงนี้ก็รู้สึกเหนื่อยๆอ่ะ ที่ผ่านมาก็มัวแต่คิดเรื่องชมพู่อ่ะ ยังหาตัวคนร้ายไม่เจอสักทีเลย
เอาน่าเดี๋ยวเรื่องของชมพู่อะก็จะคลี่คลายไปเองแหละ
ใช่เดี๋ยวมันก็คลี่คลายเองแหละ
ไม่สบายไปหาหมอด้วยนะเราเป็นห่วง ถ้าไม่มีเพื่อนไปเดี๋ยวเราพาไปเองก็ได้
ขอบใจมากนะน้ำหวานที่เป็นห่วงคิวอะเธอเป็นคนดีจริงๆ
ฮัลโหลว่าไงข้าวฟ่าง เราเพิ่งเลิกซ้อมร้องเพลงเนี่ย โอเค โอเค เดี๋ยวเจอกันนะ จ้าสวัสดีจ้า
เฮ้ยทำไมแม่งคิวไม่มาเรียนวะ
นั่นน่ะดิ
คิว อยู่ปะเนี่ย เฮ้ยลองโทรหาดิ
โทรเลยคิว
ไม่ไปเรียนก็ไม่ไปเนี่ย
ฮัลโหลคิว อยู่ห้องปะเนี่ย อ๋อไม่ล็อกใช่ไหม เคเคแค่นี้ละ ไม่ล็อก เฮ้ยคิวเป็นไรอ่ะไปถึงไม่ไปเรียน
ปวดหัวลุกไปเรียนไม่ค่อยไหว
อืม
คิว คิวรู้ไหมว่าแก้วตายแล้ว
เฮ้ย ไม่จริง อย่ามาล้อเล่นกันอย่างนี้น้ำหวาน
พวกกูจะโกหกมึงทำไมคิว เมื่อคืนเนี้ย แก้วตายที่ห้องซ้อมดนตรี
เนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้อ่ะ เพื่อนเราตายกันไปสองคนแล้วนะ ฉันชักจะเริ่มกลัวแล้วว่ะ
ฉันว่านะ ในกลุ่มเราอ่ะ ใครจะเป็นคนต่อไปเหอะ
นั่นน่ะสิยายชมพู่ก็สวยยายแก้วก็เก่ง คนต่อไประวังเป็นแกนะยายน้ำหวาน เรียบร้อยซะไม่มีอ่ะ
อ้าวพีท นี่พีททำไมถึงแช่งเพื่อนอย่างนี้ฮะ เพื่อนเพิ่งตายไปนะเนี่ย
เออ น้ำหวาน สมุดรายงานได้เอามาปะเนี่ย
เฮ้ย เราลืมเอามาอยู่ที่ห้องอ่ะ
อืมน่านไง น่านไง
ใครก็ได้พาเราไปเอาหน่อยดี
อีกแล้ว
เดี๋ยวคิวพาไปเองก็ได้ ไป
งั้นเดี๋ยวเราไปเอาก่อนนะ
โอเค โอเค
งั้นพวกฉันรออยู่ที่นี่แล้วกันนะ
เร็วๆด้วย
ได้อย่าช้านะแก
เฮ้ยมันหาตรงไหนเนี่ย ไม่ถึงเจอเลย
เดี๋ยวฉันลอง search ในเน็ตดูนะ
ไปดูดิ มีรูปพี่กับคิวเต็มเลยเนาะ ไม่เห็นมีรูปพวกเราสองคนเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่นี่เธอเป็นเพื่อนกันมานานแล้วนะ ดูคิวใส่ใจเธอมากเลยอ่ะ
เออ
เฮ้ย นี่มันรูปตอนไหนอะ คิวยังเก็บไว้ด้วยเหรอ ไม่ได้เห็นรูปนี้มานานแล้วอะ เฮ้ย พวกแกมาดูอะไรนี่สิ
เฮ้ยนั่นมันน้ำหวานนี่
ไหนลองดูรูปอื่นดิ
เฮ้ยแก้ว
เกิดอะไรขึ้นอะ
เฮ้ยไหนลองดูอีกรูปดิ เฮ้ย ชมพู่
ชมพู่
เฮ้ย
ทำไมอะเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย น้ำหวานไปกับคิว เราไหนลองโทรดิ
ใครโทรมา ฮัลโหล
ฮัลโหลน้ำหวานน้ำหวานเธออยู่กับคิวเปล่าอ่ะ
อ๋อ มีอะไรเหรอ เราให้คิวรออยู่ข้างล่างอ่ะ
เราคิดว่าคิวเป็นคนที่ฆ่าเพื่อนของเรา แล้วคนต่อไปก็จะเป็นเธอนะ
จะบ้าเหรอ
ยังไงเธอก็ดูแลตัวเองดีๆนะ แล้วก็ไปล็อกห้องให้เรียบร้อยพวกเรา
จะไปถึงห้องเธอแล้วนะ
โอเค โอเค คิว ไม่จริงใช่ไหมที่นายเป็นคนฆ่าชมพู่กับแก้ว ไม่นะ เราเป็นเพื่อนกันนะคิว
คิวยา คิวทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย หยุดทำแบบนี้เถอะนะ อยากรู้จังว่าชมพู่สวยตรงไหนทำไมแกต้องสนใจด้วย
เอาน่าคนเรามันสวยคนละแบบแต่ก็สวยแต่อาจจะไม่ใช่สเปคของเกรทก็ได้
ไม่มีชมพู่คงดีกว่านี้สินะ คิวเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ ก็ดีขึ้นมากแล้วล่ะ
เราไม่ได้จะบอกอ่ะเดี๋ยวเราจะลงประกวดแข่งขันร้องเพลงด้วยนะ ครั้งนี้เราต้องชนะแน่ๆเลย
ฝันไปหรือเปล่าพีท
บ้าดิคิวไม่ได้ฝัน แต่ถ้าไม่มีนั่นนะฉันมีโอกาสชนะสูงมากเลยแหละ
ใครล่ะ
ก็ยายแก้วไงที่ร้องเพลงเพราะๆอ่ะ ยายเนี่ยจะทำให้ฉันไม่ได้ชนะ
เอาน่า คนเรามันวัดกันอยู่ที่ความสามารถ จำไว้
โอเคโอเค คนต่อไประวังเป็นแกนะยายน้ำหวานเรียบร้อยซะไม่มีอ่ะ เราไม่ได้ต้องการให้เป็นแบบนี้เลย
ที่คิวทำไปทั้งหมดเนี่ย ก็เพื่อเธอ นี่
คิว
ไม่น่าเชื่อเลยว่า เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นเรื่องจริง เพียงเพราะความรัก และความเป็นเพื่อนที่ยาวนาน ทำให้เพื่อนคนหนึ่งทำได้ทุกอย่าง แม้กระทั่งการฆ่าคน เพื่อให้เพื่อนอีกคนสบายใจ แต่อย่างไรก็ตาม ความรักมันไม่ได้เลวร้ายเสมอไป หากแต่เราจะใช้มันอย่างไร ก็แค่นั้นเอง